หลายคนที่ชอบมาบ่นว่าไปปรับตามแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่เขาหายได้โดยที่เขายังไม่ได้กินอะไรของผมเลยนะครับแล้วคนกลุ่มนี้ก่อนหน้านี้เขาจะมักจะเป็นคนที่กินอะไรมาเยอะมากๆแล้วจนเขาแบบเข็ดแล้วเขารู้สึกไม่ใช่ทางออกของชีวิตแล้วคนกลุ่มนี้เวลาที่เขาได้รับคำแนะนำอะไรไปนะครับเขาจะไปปฏิบัติก่อนพอเวลาเขาปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาจะมาอัปเดตโดยการที่ถ้าเกิดสมมติเขามีเรื่องอะไรที่เขารู้สึกว่ามันยังไม่สบายใจหรือว่าเป็นอุปสรรคกันนะครับเขาจะเริ่มจากการที่เขาทำอะไรก่อน1 2 3 4 5ผมอธิบายให้เขาละเอียดมากแค่ไหนเขาก็จะอธิบายละเอียดมากเท่านั้นแฟร์ๆกันพอเขาอธิบายเสร็จแล้วปุ๊บเขาทำอะไรมาบ้าง1 2 3 4 5นะครับเขาจะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงก่อนเพราะถ้าเกิดทำแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยทั้งทางดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยอันนั้นแปลกๆแล้ว มันจะต้องมีทั้งการเปลี่ยนแปลงทั้งดีขึ้นและแย่ลงเสมอครับไม่มีอะไรที่มันจะเหมือนเดิมครับเพราะเหตุมันไม่เหมือนเดิมถูกไหมฉะนั้นเขาจะเริ่มจากการที่อธิบายว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดียังไงและมีอาการอะไรแปลกปลอมหรือสิ่งอะไรที่เขากังวลซึ่งอันเนี้ยมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาเพราะผมจะได้เห็นแล้วว่าเขาเอาอะไรของผมไปทำบ้างแล้วพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างเนี้ยไปกินไขมันดีอย่างยกตัวอย่างนี้นะไปกินไขมันดีกินจากไหนอะโวคาโดแต่ทำไมรู้สึกจุกแน่นท้องจังเลยคุณกินอะโวคาโดเท่าไหร่วันละ3ลูกเฮ้ยอันนี้เยอะเกินไปคราวนี้เราจะได้มาปรับจูนกันว่าไอ้สิ่งที่คุณไปทำเนี่ยบางอย่างมันอาจจะมากเกินไปหรือบางอย่างมันอาจจะน้อยเกินไปหรือบางอย่างคุณทำแล้วแต่ว่ามันยังมีกัดตกบกพร่องอันนี้ฉันไม่สามารถทำได้จริงๆเราจะใช้อะไรเสริมมันก็จะค่อยเข้ามาสู่กระบวนการถ้าเกิดเสริมด้วยอาหารอะไรหรืออยากจะเสียตังค์เนี่ยมันจะได้เสียตังค์ได้เท่าที่จำเป็น นี่คือกระบวนการแก้ไขและพัฒนาไปพร้อมๆกันไม่ใช่มาถึงมาตัดพ้อถมถุยความทรมานแล้วก็จะให้กูช่วยอย่างเดียวเลยมึงยังไม่ช่วยตัวเองเลยฮะตัวเองยังไม่ช่วยตัวเองแล้วยังทำร้ายตัวเองในทุกๆวันแล้วมันจะใครจะช่วยได้วะใช่ปะ นี่คือความเป็นเหตุเป็นผลครับไอสิ่งที่ผมถ่ายทอดหรือแนะนำไปอ่ะมันจะไม่มีค่าถ้าเกิดคุณไม่ไปทำและไอสิ่งที่ผมแนะนำไปอ่ะเช่นเดียวกันมันไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จของสำหรับทุกคนแต่ละคนมีความเป็นปัจเจกแค่ผู้ชายผู้หญิงบางทีก็ปรับไม่เหมือนกันและคนทำงานออฟฟิศกับคนทำงานในสวนมันก็ปรับไม่เหมือนกันแต่พื้นฐานอ่ะเนี่ยพื้นฐาน base มันจะคล้ายๆกันแต่พอเราเอาไปปรับดูแล้วมันมีอันไหนอ่อนไปอันไหนแรงไปอย่างบางคนทำงานในสวนอุ้ยฉันใช้ร่างกายเยอะแล้วอ่ะกูต้องออกกำลังกายอีกเหรออันเนี้ยอาจจะเปลี่ยนปรับจากการที่ต้องไปออกกำลังกาย cardio หรือยกอะไรเปลี่ยนมาเป็นโยคะยืดคลายก็ได้เห็นไหมมันจะค่อยๆปรับมาเป็นให้มันเข้ากับ nature ของแต่ละคนโดยที่ดำรงอยู่บนพื้นฐานของสติของผู้ปฏิบัติเมื่อมีสติเจอปัญหาแก้ไขและปฏิบัติให้เป็นเฉพาะทางสิ่งเนี้ยมันคือกระบวนการสร้างปัญญาผมพยายามจะช่วยให้ทุกคนสร้างปัญญาส่วนตัวให้เป็นครับไม่ใช่มักง่ายโดยการที่เป็นนั่นกินนี่เป็นนี่กินนู่นคุณเริ่มตั้งคำถามในการหาของกินคุณมีเงินมากมายแค่ไหนมันก็ไม่พีพางเพียงพอหรอกครับเพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเหตุยังเหมือนเดิมผลมันก็เหมือนเดิมอ่ะซึ่งผมก็ยินดีนะถ้าเกิดอยากเป็นแบบนั้นเพราะผมก็ได้ตังค์ แต่ถ้าเกิดใครอยากหายอ่ะอยากให้ทำความเข้าใจแล้วลองไปทำแบบนี้ ถ้าเกิดอยากจะปรึกษาเนี่ยอยากให้เข้ามาปรึกษาแบบนี้มาแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่าต้องให้ผมยัดให้อย่างเดียวโดยที่คุณก็ไม่ทำหาอะไรเลยอ่ะชีวิตเป็นคนใครของใครวะชีวิตเป็นของใครใครที่ได้รับผลกระทบอ่ะผมอธิบายไปแล้วแต่คุณไม่ปฏิบัติผมทรมานไหมล่ะผมก็ไม่ได้ทรมาน คุณจะซื้อของผมไปแต่ไม่ปฏิบัติคุณก็หงุดหงิดอีกแม่งไม่หายสักทีเสียตังค์ก็เสียผมเสียอะไรอ่ะผมก็พิมพ์ไปผมก็เสียขี้ปากแต่ผมได้ตังค์ผมไม่ได้ซีเรียสด้วยเพราะสุดท้ายแล้วพอใครที่ผมช่วยแล้วเขาไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือตัวเองผมก็ไม่ผูกมัดยึดโยงอะไรครับก็ช่างแม่งมึงยังไม่ดูแลตัวเองเลยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วฉะนั้นสุดท้ายคนที่รับผลกระทบคือพวกคุณทั้งนั้นน่ะอยากจะหายก็ต้องแก้ช่วยกันแก้ครับเราต้องช่วยกันแก้เราเนี่ยช่วยกันแก้ไม่ใช่ให้ผมยัดให้อย่างเดียวโอเคไหม เนาะนี่เวลาให้เข้าปรึกษาอะไรมาเนี่ยไม่เคยเก็บตังค์ด้วยนะครับฟรีด้วยนะของฟรีไม่ได้หมายความว่าต้องไร้ค่าเสมอไปถ้าคุณเห็นคุณค่าของมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เงินซื้อของกินอย่างเดียวหรือว่าต้องใช้เงินในการ take course อย่างเดียวเลิกยึดติดอยู่ในโลกของทุนนิยมได้แล้วให้คุณค่ากันบ้างไม่ใช่เอาแต่ทุกอย่างมาตีเป็นมูลค่าอย่างเดียว